เพิ่งเคยเจอนะคะมาร์กตาแบบนี้ทุกคนแอมลงไปแล้วคือคนแชร์เป็นหลักพันก็เลยอยากจะมาใช้ให้ดูนะคะเขาจะเป็นจุดๆนะคะซึ่งเขาจะเป็นแม่เหล็กจ้ะก็คือติดไปเลยแบบนี้นะคะซึ่งเขาจะมีแม่เหล็กนะคะมากกว่าสองร้อยจุดนะคะที่สำคัญก็คือน้ำมาร์กฉ่ำมากซึ่งอันนี้แอมใช้แล้วแบบหมดไปหลายอันแล้วนะคะชอบมากๆเลยเพราะว่าเขาจะมีนะคะทั้งแม่เหล็กวิตามินซีนะคะรวมถึงน้ำมาร์กดูดิทุกคนเยอะจัดประหลัดบอกนะคะแอมก็จะทาไปเลยทั่วหน้า ลำคอก็ยังเหลือนะแล้วก็ทาตัวได้เลยนะคะซึ่งน้องมาร์กใต้ตานี้นะคะนอกจากช่วยเรื่องใต้ตาหมองคล้ำแล้วนะคะเขายังช่วยลดบวมด้วยนะก็คือใช้ประจำได้เลยแล้วก็ราคาแบบหลักสิบเท่านั้นเองซึ่งสารสกัดของเขานะคะก็จะมีทั้งวิตามินซีไฮยาลูรอนนะคะมาร์กทิ้งไว้เนี่ยแค่สิบห้านาทีนะคะแล้วก็ดึงออกได้เลยนะแอมจะบอกว่าแอมชอบมากทุกคนมันเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็ดีมากซึ่งเขาบอกเลยว่ามาร์กหนึ่งชิ้นเนี่ยเหมือนกับเซรั่มหนึ่งขวดซึ่งสารสกัดของเขาเนี่ยเป็นสารสกัดออร์แกนิกด้วยนะก็คือคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยนะแอมก็จะมาร์กทิ้งไว้นะคะสิบห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวมาดูใต้ตากันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะครบสิบห้านาทีแล้วนะคะมาร์กเนี่ยยังชุ่มชื้นอยู่เลยนะคะก็จะมาแกะออกนะคะเขาเรียกว่ามาร์กตาพลังแม่เหล็กอะทุกคนคือแบบใต้ตาชุ่มชื้นลดบวมและที่สำคัญคือนี่ค่ะผิวก็คือฉ่ำมากทุกคนคืออยากให้ไปลองเลยนะคะเขาใช้เป็นแบบใยธรรมชาตินะคะและที่สำคัญก็คือราคาหลักสิบเท่านั้นเองจ้าวอนทางแบรนด์นะคะช่วยทำมาร์คพลังแม่เหล็กแบบใช้ทั่วหน้าหน่อยนะคะเดี๋ยวแอมจะรอซื้อเลยนะคะใครอยากได้ก็คลิกตะกร้าได้เลยนะคะ